โอ้โหดุเดือดครับ ดุเดือด ดิ้นสุดแรงแหละ แต่ว่ายังไม่ขึ้นครับดินยังต้านอยู่ด้านหน้า อ่าเดี๋ยว คันเล็กจะเข้ามาขุดซะหน่อย ภารกิจช่วยเหลือรถขุดซานี่ เอส วาย หนึ่งสี่ศูนย์ ซี นะครับของทีมงาน เสียวัด เด็กล้านวิว อยู่กันที่บ้านอุ่มเม่า นะครับบ้านอุ่มเม่าตำบลเหล่าหลวง เกษตรวิสัยร้อยเอ็ด เริ่มจะมืด เริ่มจะมืด เริ่มจะค่ำ ไม้ไม่พอครับ ไปลำเลียงไม้ก่อน ลำเลียงไม้มาแล้วก็ค่อยมาตัก แน่ดุเดือดดุเดือด เสียบีไปตักไม้ โดดจากคันจมแล้วก็ไป นู่นแหละคันเล็กนู่นแหละ อีกคันก็ยังอยู่นะครับคูปต้ารถขุด จมอยู่สองคัน เริ่มต้นสาเหตุก็คือ อ่ารถขุดคูปต้าเนี่ยเขา เข้ามา โค่นต้นมะม่วง ในสวนหลังบ้านครับ แต่ว่าพาท่าจม ก็เลยเรียกซานี่มาช่วย ซานี่ก็จมอีก ก็เอา รถขุดคูปต้ามาอีกคัน แต่ยังไม่จมเลยเสียวอยู่ เดินช่วยครับ เดินลำเลียงไม้ แล้วก็ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี คันครับเข้ามา เสียวัดนี่จัดมาสาม น้องเสียหนุ่มก็จมอยู่ ไปไปลำเลียงไม้ ใช้เวลา พอสมควร อยู่ท่านี้ไปก่อน
วัดมือเขาเนี้ย วัดเย็บวัดกลางเนี่ย
คนลงมาเหยียบไม่
มันลอยซื้อได้ไหมคนเหยียบมันก็ลงเด้
เป็นไงเสียที
จะกี่ลุกทั้งดาบว่ากันละไม่
มัด มัด หมุนหมุนได้ทั้งมันใช่หมดแล้ว ว่าหมุนให้พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันสิเบิด
ลุยกันยันมืดค่ำนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่คือค่ำคืนที่สองที่เข้ามา สำหรับภารกิจในการ ช่วยเหลือรถขุดสองคัน ทั้งรถขุดคูโบต้าทั้งรถขุด ซานี่ คูโบต้านี่ก็ เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์แล้วครับ เนี่ยหันมาฝั่งนี้ก่อนแล้ว ฝั่งโน้นก็ซานี่ เอส วาย หนึ่งสี่ศูนย์ ซี ทีมงาน เสียวัด เด็กล้านวิว นี่ชื่อทีมงานเขานะครับเด็กล้านวิวครับ ก็คลิปนี้ก็ขอให้ได้ล้านวิวแล้วกัน เมื่อฝั่งนี้ยังไม่ขึ้น ฝั่งโน้นนะครับ ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมแล้ว ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมเพราะว่ารถคันใหญ่นะครับซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ที่เดินอ้อมไปอีกทางเนี่ยเข้ามาแล้วนนแต่ไปอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่ง เอื้อม เนี่ยเอื้อมมาข้ามกำแพงมา เตรียมตัวที่จะเกี่ยวสลิง ดึงคันเล็กขึ้นก่อนนี่ สำหรับ ฝั่งของสองหนึ่งห้าสี่ ส่วนคันนี้ก็ รอก่อน คู่กันไปพร้อมๆกันนี่แหละทั้งสองคันนี่แหละ นะครับทีมงานเสียหนุ่มทีมงานเสียวัด เด็กล้านวิวนะครับที่บ้านอุ่มเม่า ตำบลเหล่าหลวง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นดินสมองครับดินกะทิ นี่ถ้าไม่มีไม้นี่ก็เดินไม่ได้อะ สาเหตุที่เข้ามาก็รถคูโบต้า เข้ามาโค่นต้นมะม่วง จะทำกำแพงใหม่นะครับ เนี่ยบ้านหลังที่เห็นฝั่งนู้น ก็เป็นบ้านของ อ่า เสียหนุ่มนี่แหละ บ้านของเสียหนุ่ม เอารถขุดเข้ามา มาในช่วงหน้าฝน ก็เลยพลาดท่าครับติดโล คราวนี้ก็เลยจะต้อง มีปฏิบัติการช่วยเหลือกันนะครับ ก็ให้กำลังใจครับ นี่สองวันแล้วนะครับสองวันถ้าผ่านพ้นคืนนี้ไปก็จะเป็นสองวันสองคืน สองวันนี้สองวันแน่นอนแล้ว เดี๋ยวเขาจะขุดเกี่ยวสลิงคันเล็กและดึงขึ้น นะให้สองหนึ่งห้าสี่ดึงขึ้น ส่วนทางด้านนี้ก็ เดี๋ยวรอ รอคันเล็กมายัดไม้ให้อีก ก็ ภารกิจตอนนี้ก็ยัดไม้ แล้วก็ดิ้นขึ้นยัดไม้ดิ้นขึ้นอยู่แล้ว ตอนนี้รถเหยียบไม้แล้วยืนอยู่บนไม้อยู่ แต่ว่ามันลื่น ถ้าสลิงเกี่ยวเฟรมได้ดึงช่วยได้นี่ โอ้ปิวแล้วครับ แต่ว่ารถขุดรถ รถดึงนี่อยู่ไกลพอสมควร นี่เสียวัด
ไม่ได้ป่ะนี่
มีแต่ขี่ตมเสียวัดอ้อมมาทั้งพี่
งานบ่
แมน
ทั้งนี้สิพ่ออีเก็บกับงูทั้ง
นี่ตมเขาเอา บอบอเขาอันนี้ไปได้อยู่
เพราะนั่นไงมัน
ตัวนี้ว่าเสีย
ว่าถามมึงกันไอ้สามารถกดไปมึงกันมันลงบ่
เดี๋ยวตักดินออกอีก
นะขุดฝั่งโน้นเสร็จ
ไปไหนมัน
มาขุดฝั่งนี้ต่อ
อยู่ปลายไม้พอดี
ถามมึงถามมัน
โอ้โอ้ไม่ไม่เอ้ย
กดกดกดมึงกันนะ กดเอาแขวกดเอาแขวเด้อหามาปลุกผีเออ
กดลงมั้ง กดเบิ้ง
ตักดินข้างหนาวอีกก้อนเดียว ลองบอก
มึงทำทำดีมึงทำพุ่นกันพุ่น
ตักไปเลยตักเอาตักเลยตักก้อนตักก้อน
ทำเมืองทำ ให้ให้มันซัวเข่าใต้ตีนน่ะ
กดกดกลางๆหมดไหม
มึงว่าได้ยากเลยมันสิดึงไปเอง
ลุกลุกลุก
โกดเราบ่ฮู้หรอวะเพิ่นว่าให้เราโกด
ลุกครับเออ
เพราะเพราะน้ำนี่ท่วมซอยเสียแล้ว เอียงหลายหรอก
ได้แล้ว
เนี่ยเอียงเอียงข้างเอียง
ฝั่งนู้นก็จะดึงแล้วครับนู่นเกี่ยวสลิงแล้วครับ โน่นโน่นด้านนู้น เกี่ยวสลิงแล้ว แต่ว่าเราไปไม่ได้เนี่ยติดโคลน ติดป่า ฝั่งนี้ก็ยัดไม้ เอา เอาดูคันไหนจะขึ้นก่อนเอา เอาเอาฝั่งนู้นขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นแล้วฝั่งนู้น โอ้สุดยอด ขึ้นแล้ว อ้าวขึ้นแล้วหนึ่งครับ เหลือหนึ่ง
ทางนั้นก็เลยหลุมลงข้างมันเสียนทุบทอแล้วนั่น
ขึ้นแล้วหนึ่งครับ ฝั่งนี้ยัง ยังจมอยู่ นี่ใบพัด ตีน้ำตีโคลน
เอาใส่กับไปเอาวัด
นี่น้ำได้ไปดูดิ เต้าเต้านี่แล้วเนาะ นี่น้ำมันนี่
เอาไปท่านี่ละ
เครื่องอยู่ทางไหน อันดำดำมันบ่
เครื่องอยู่นี่ละ บ่ถ่วมหรอก
ทางที่จะจำเราเสีย
ถ้าคุณว่าเป็นเครื่องดอก
พี่มามาขึ้นทาง
ถ้าคุณเป็นปั๊มเบลเบล
มาทางพี่
ไปไปโยนโทรศัพท์ไปให้กัน
เราปานเบลสิห้ามได้เนาะ
หาบ่ได้ก็สั่ง
โอ๊ย
เฮ้ย แตกเดี๋ยวแตกเว้ย
โอ้ย
อ้าวขึ้นแล้วหนึ่งคันนี้ก็ยังนะครับ เหลือคันเดียวแล้ว ก็ต่อไปก็วางแผน วางแผนใหม่ เอายังไงต่อ